นี่คือ เส้นทางครับที่เราจะเข้าไปน้ำตก ปรีชาสุขสันต์นะครับถ้าผู้ใด อยากเข้ามาก็นำเส้นทางเส้นนี้มาเลยครับ ป่าล้วนๆครับพี่น้องครับ
เลี้ยง พอครับมันขึ้นโน่นได้ป่ะ
ขึ้นนอนเลยมาที่นี่เอา
หยุดสต็อป
ได้
สิเฮ็ดหยังกะเฮ็ด
ได้อยู่ครับได้อยู่
เรามาที่ไหนกันนี
ไหนนะครับ คน
่ โอ้โห ไปถึงไหมล่ะเนี่ย
หลงทางกับหลงกลับ
นี่คือทีมงานของเราครับ
หลงทางแล้วก็ดูเปิดแม่ทำงานพอหลงทางเลย
ให้ป่าให้ดู
เราคือทีมงานบุกเบิกครับ
แม่จะแบบแบบจะดูโอ้โหบาปโจ้
เราคือทีมงานบุกเบิกนะครับ
วันพระ
เข้ามา
ไปจังเนี่ย
อันหยัง
น้ำตกปรีชาสุขสันต์ครับ เบิ่งทางเขามานะ
ทางคือไก่แท้
บ่ธรรมดาครับ จนเมียนิ้งเริ่มใจออกแล้วครับ หลงทางหรือเปล่า
ลูกกระจายออกอะ
อืม <laughs>
แต่นี่จังเลย และน้ำมันเหี้ยวเว้ยตา
ตายังบ่ฮู้อยู่ว่ามันสิมีน้ำตกส่ำใด
มันก็เห็นจะคน
มีแนวมือนผมนี่ แต่ว่า
หาเลี้ยวคือว่าล่ะบ่
อะไรที่มือลง
หัวแตก
ยังไงก็ต้องลุยครับ
แตก หัวแตก
ใครได้นอนล่ะ
สัมผัสนะครับ ทีมงานก็อยากฟักไข่นะครับ
ลูกก็อยากไปไทย
เราสิเมียบ้านเราอยู่ใส่บ้านเจ้าบ้านเราแหงยางตัวนี้
เออ
ยามแต่เราสิฮอด
ไปเรื่อยๆนั่นเลย
นะครับ เขามาในประมาณหากิโลได้บ่ครับ น่าจะได้นะหาถึงหกกิโลนะครับ
ปวดอืด
น่าจะฮอดน้ำตก
กับคนเดิน
แต่ว่าน้ำตก
แต่เขาคนเดิน
แต่ว่าเขาเขียนไว้นั้นสองกิโลครับจริงๆสองกิโลมันน่าจะถึงตั้งนานแล้ว
โอ้ยก้อนหินเด้อ
เห็นครับเห็น
น่ะ
โอ้ย
เห็นอยู่ กับพยายามเหยียบมันนะ
โปเกมอนโปเกมอนนะไม่น่าอ้าวปวดนะ
มันก็น่าสิบอกรายละเอียดกว่านี้นะว่า
อืม
รถใหญ่บ่ควรที่สิไป เลี้ยวเลยนะ
สุดทีมงานเฮากลับมาฮอดครับน้ำตก ปรีชา สุขสันต์ครับโอ้โหทางเขาสุดยอดเลยครับสวัสดีมาฮอดนะครับพลาด ครับ
ทำไมมีป้ายอย่างนั้นด้วย
ระวัง อ้าว <laughs> ทิ้งขยะมันเป็นที่ระวังผีหักคอ
อันนี้จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวจะทีมงานเราไปเดินทางไปครับ บิวตี้ครับ บิวตี้กับทัพทีมไป ยายหนิงออกหนามูครับ นี่ครับทางไปน้ำตกครับโอ้เป็นป่าครับ สุดยอดเลยครับ เพิ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับที่คนพบ จังหวัดสกลนครครับ ไม่ค่อยมีคนมาครับเพิ่งมีรถเราสองคันขึ้นมาครับวันนี้ สุดยอดมากครับ ถ้า ถ้าบ่ใจบ่ขึ้นครับ ตอนนี้เขากำลังไป น้ำตกปรีชาสุขสันต์นะครับย่างประมาณกิโลนึงครับ ขอ ขอบอกนิดนึงครับว่าถ้า ถ้า ถ้าบ่ใจมาบ่ฮอดครับ <laughs> อาศัยใจครับ สุดยอดมากครับ
คุยกันไผ่
ของน้ำตก ปรีชาสุขสันต์นะครับเพิ่นว่าครับ นี่เป็นอีกชั้นหนึ่งครับ แต่ว่าเฮากะแต่ย่างเข้าไปอีกครับ ตอนนี้ที่เมืองก็ย่างเข้าไปอีก ลึกเติบนะครับปูนครับ เป็นอีกชั้นสองชั้น ชั้นสองชั้นสามไปหมดแล้วครับบ่มั่นใจว่าชั้นใด ครับเพราะว่าเฮากะมาเทื่อแรกคือกันครับ บ่ค่อยมีคนมาครับ เพราะว่าเขาอาจจะบ่ทันรู้นะครับ แหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นน้ำตกปรีชาสุขสันต์นะครับ มา ยากคือกันครับตัวสิมาฮอด สถานที่แห่งนี้ มาระวังนิดนึงครับ ทางก็ ย่างไปเรื่อยครับ ไปไกลแท้ ตรงนี้ก็น่าเล่นนะครับ
คือ
แต่ว่าก็ยังบ่พากันเล่นครับ ไปต่อกันอีก
สองกิโลเมตร
ครับไกลชมครับ นี่คือน้ำตกนะครับ ชมการสไลด์ครับ น้ำตกปรีชาสุขสันต์ครับ ไปแล้วครับ ลงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสไลด์ก่อน เบิ่งสไลด์ก่อน ไปแล้วครับ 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 โอ้ อ่าไหลลงมา ใครจะไหล <laughs> เดี๋ยวเตี้ย เดี๋ยวเตี้ยไหลลงมาเร็ว มาไหลมาเลยลุงจะรับเร็ว ไหลมาเลย อ่า อ่านอนลงกันตัว โอ้ยมาไหล อาทิมมา ไม่เสียวนะครับ อ่าไหลลงมาเลย โอ้แต่มันเลื่อนว่ะ ลงมาแล้วครับโอ้ อ่าลงเลยครับงาลงมาแล้วครับเออ อาตาพิมพ์ลงมาเร็ว เดินลงมาเลยครับ ลงมาเลย ลงมาพี่ มาหาตาพี่ วายเอามองคุณไหม ไม่เอามองนี่เป็นน้ำตกที่สุดยอดมากครับ เป็นน้ำตกที่เลื่อนถลายนะครับ จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับนี่คือน้ำตก ปรีชาสุขสันต์นะครับ น้องๆนะครับที่มาเล่นน้ำตกนะครับจากขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ไหลลงมาข้างล่างนะครับไหลลงไปพูดนะครับ เป็นน้ำตกสไลเดอร์นะครับของจังหวัดสกลนครนะครับ ทางเขามายากครับ ทางเขามายากมากเลยครับ เบิ้งครับ นี่เอาทีมไหลลงมาแล้วไปแล้วไหม มาแล้วครับ ของเราไม่กล้าไม่กล้าไหลไกลนะครับไหลใกล้ๆนะครับ สุดยอดครับ มาเลย นอนลงนอนลง นอนลงเลยเออ ไว้ <laughs> อย่าอย่าลงมาลงมา <laughs> ลงมาที่ล่ะ <laughs> อ่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกัน
ทางทางทางเรียนรู้
เตรียมลงมาเร็ว ว้า อ่า โอ้ยอยู่น้ำกันสองคนกันที่ขากัน ทำยังไง เออไม่ ไปไปลงมาจากต้น ไปลงมาจากข้างบนเลยเอาตรงตรงนี้นะตรงมาเลย ไปลงมาจากข้างบนไปลงนี่เห็นกล่องมันแดงบ่ ไปลงมาจากข้างบนเลยไป ลงขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้ เอาตรงๆนะ มาตรงนี้ตรงๆได้
เมินได้คนนี้
รับขึ้นมาดีๆมาก่อนก็ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย
ดีๆดีๆดีๆมาก่อน
คือน้ำ
มาทีละคนมาทีละคนทีละคน มานอนไป นอนไปนอนลงไปตรงนู้น
โอ้
อ่าพอแล้ว
เดี๋ยวลงมา
ดู
มาแล้วมีนะ
มันขึ้นได้ไง นั่นนั่นเดี๋ยวมันจะพาไปลงเมินเมินเมินจับ
นี่แถวนี้น่ะ ลงมาไม่ลงลงมาไม่ตรง
เนี่ยตรงพี่เขาเนี่ย
มาตรงนี้
ไอ้พี่เขาน่ะ อยากไปอีกนิดนึง
มาไม่ตรงสุดขึ้นมา นี่มาตรงนี้
ไอ้ตรงตรงกลางเลยลูก
มาให้ตรง
ถ้ากันไปขึ้นไป ตั้งแต่มันไม่หัวหลุดจน นี่เด็ก ฮะ
นี่ตัวล่ะ
เฮ้ยอ้วนมันนี่อยู่
ของตัวใหญ่เนี่ย